สบายดีพี่น้องป้าโถ พอเสี่ยวไปตัดทรงผมมาใหม่พี่น้องหัวแมนออกจากคุกเนาะ <laughs>
ส่งนี้ที่เมียมัก
เมียมากเลย
เมียมักตามใจเมีย
ตามใจเมียเมียมาก
มึงกระสำกูอีกเนาะคันตัดผมนี่ต้องได้ใจกูได้เว้ยคันบ่ได้ใจกูกูไหลลงไปเติมอยู่สองรอบสามรอบไปตัดผมแต่ละเถื่อจะไปไปจะลงทำข่อยลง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 
ตัดแนวอื่นมันบ่เขามันบ่คือ
พวกกับบักสารแค่ฉันนะเขาคันไปผมยาวพวกกูหนายาวมันก็บ่คือต้องสันๆ
อันสีนี้คือ
สีถูใจซะลูก
ถูกใจแน่ลูก
อ่ะถูใจซะติสิเอ้ย <laughs> กินหมี่พี่น้องรุ่นกระซ้ำ <laughs> จะห่อพอเสี่ยว
มีสี่ห่อพี่น้อง
จนสิเต็มคือเต็มบ่ขอ
ย่องว่าสั่นแทนเขาไปเลยว่าสั่น
แทนเขาด้วย
แดกเขาเลย
คนหมักเส้นพี่น้องเอ้ย
มีสี่ห่อกับไข่อีก
มันจะปิ้งแบบแปลกประหลาดใส่บักกอกใส่บักพริก
เอาอีกบ่ล่ะเอาสิเอาดิ
หัวเอามากนะยังบ่มากนะ
เอ้า มาเบิ่งช่องพอลูกกินหมี่
เออต้มบ่ อืม
ต้มไม่เห็นได้ไหน
อืม กินไปจนถึงเบิดอ่ะ อ่า บ่ในมือจันเลย อืม กินได้ไหม
อันนี้ แหงดังขึ้นดังขึ้น
บักแหล่ไปบอกเลยแต่บอก
แซ่บปะละ ชิเอ้ย
แต่บ่ ปีกูเนี่ยเนี่ย
หน่วยมันบ่ใหม่ไว้ดอก มันบ่ใหม่ไว้ฮะได้ดอก
เดี๋ยวเจอเนี่ย
ชี้แซ่บบ่ลูก
เนี่ย ไป
อิหยังอะน่ะ
กินไป กินไม่จาน กินแน่นอน เดี๋ยวไปเลย ไปใช่ป่ะ สองพอ
คนละตีนกระดองซี
ไพ่ดอกน่ะตายนะเจ้าบ่เห็นน่ะ
ตายแหละ
ตายอยู่นะ เจ้าบ่ได้ตายตายบ่ได้
มันหอนลูก
มันคอยคอยลงกว่าหันอีก
มันหอนเด้อ
พี่น้องเอ้ยเบิดเกลี้ยงเลยพี่น้อง เกลี้ยงอับตับ
เอาเลย
จานก็มาส้มบรรยากาศยามแลงพี่น้อง มุนละดีทอก่อน บ่ได้อยู่แม่สำนาบ่ได้ยินดอก มาส้มบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ฟ้าแตก
มาพอไหวมา บ่แล้วไปล้างมือไป เนี่ยมันเบิดเลยดิ เบิดอ่ะ ไปล้างปาก ไปใส่มาล้างมือนี่
ไปละ อืม
อืมไอ้เงื้องจูดเฮือนอีกแล้ว อืม ไอ้เงื้องเผาเฮือนอีกแล้วพี่น้อง ขดอดูเผาในอันนี้
มันถูกแต่ละหนอผ้า ลูกผ่าน
ทางเชียว
พ่อนพ่อน
อืมคนตรวจ
พ่อนดู
กูคิ้วแหกมันนะกูบอกกระกู รีบรัว
แรกเขาจะกินข้าวกับอะไรวะ งามยามแรงนี่พี่น้องเอ้ย ตรงหน้ากะเคี้ยวกะจีอยู่ เอาพี่น้องเอ้ยสิได้ลาคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้อง ชมบรรยากาศยามแลง